อันนี้ครับว่าวม่วงเมืองน้ำพองพระธาตุขามแก่นอันลือชื่อนะครับ อันนี้สิเอาว่าวจุฬาขนาด 2 เมตรเปิดช่องนะครับลง ซึ่งเชือกตอนนี้นะครับ ดึงแห้งมากเลยครับตอนนี้ อันนี้เป็นอุปกรณ์ครับเป็นลูกล่อนะครับ นี่เป็นลูกล่อครับเจียวลูกล่อกอลง อันนี้ก็จะเป็นไอ เกินว่ายังล่ะตะขอล็อกเนาะ สิมีอยู่2อันครับไว้จ้องเสือก อันนี้เป็นมีดครับ ถ้าอันเสือกพันมือเฮาจังสิตัดได้เลยครับมีดโคลัมเบียครับ อุปกรณ์แล้วก็มีถุงมือครับถุงมือหนังครับ อาจารย์ครับ อันนี้เป็นถุงมือหนังนะครับ กันเสือกบาดมือครับต้องเป็นถุงมือหนังนะครับ ถุงมือผ้าบ่ได้ครับเศร้า คันถุงมือผ้านี่
ห่อนวาบเลยเนาะ
ถุงมือผ้าไปเฮ็ดกับว่าวน้อยครับอันนี้ว่าวใหญ่ ต้องใส่ถุงมือหนังครับเซฟเจ้าของไว้ เอาเสียบ้านเอาว่าวขึ้นแล้ว
มาขึ้นแล้ว
นะครับบัดนี้เสียลงแล้วเอาจ้าเชิญครับ วิธีการก็เอากล้องใส่นี่นะครับ มา ตัวนี้ดึงนะครับดึงมาเลย ดึงให้มันหลุดออกจากร่มบนครับ ค่อยๆดึงเอานะครับว่าว ใจเย็น ได้ว่าวจุฬานะครับอย่าให้หัวมันสัก คันหัวมันสักนี่ หัวมันสิหักไว้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันหลุดทางร่มแล้ว
<laughs> โอ้ว่าวไฟขึ้นนะ
ได้เสียบาทป่ะ เป็นไง
เจ้า
เอาลงแล้วครับ เป็นไงครับ ดึงแห้งเลยครับโอ้ยเมื่อยโซเสียลงได้เนาะ เห็นว่าครับใส่ไฟ อันนี้ผมก็จะแถมนะครับอันผู้ใด อันแบ่งปันว่าวผมแบ่งปันว่าวไปเล่นนะครับนี่แถมไฟยังสีพร้อม อันละ70 บาทไปเลยนี่ กามาขายว่าวบ่ได้เอากำไรอิหยังหลาย คือสิซอยกันอนุรักษ์ไว้เนาะ แบ่งปันกันไปเรียนครับเพื่อสืบสานนะครับ เป็นวัฒนธรรมมาตั้งแต่ สมัยโบราณนะครับต้องซอยกันสืบสานนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นกิ๊บนะครับนี่ เอาไว้กอวาวครับเป็นบอลแบริ่งครับ บอลแบริ่งอย่างดี เพื่อว่าให้เสือกมันไอ เข่งเกี่ยวหลายจังซี่นะครับนี่ มันสิซอยค่ายเกี่ยวครับ ครับลดแรง ความเครียดกันเกี่ยวกับซุ้มสปริงเนาะ
อ่า อ่า
ลดความเครียดของเชือกนะครับ
โอ้
ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ